สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวชุด Happy Meal นะ อ่าไม่ใช่ชุดปัจจุบันของบ้านเรานะครับ แต่เป็นชุด Max Steel สองพันสิบสี่ นะที่วางขายในอเมริกานะครับมีด้วยกัน แปด แบบ ตอนนี้บ้านเราแบบออกซิงนะฮะ แล้วใครสนใจลองไปดูนะ ยังไม่ได้ไปซื้อมาเลย นะครับอันนี้มาให้ดูก่อนเพิ่งได้มานะครับ ก็มีคนมาขาย ใน Facebook นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบ จนนี้ได้มาครับ ดูกันเลยดีกว่า มันมีด้วยกัน แปด แบบนะฮะ ออกมานะ เป็น จากตอนนั้นมันเป็นแอนิเมชันฉายทางทีวีนะ เรื่อง Max Steel นะ เป็นของเกมเป็นอะไรด้วย นะครับมาดูกันเถอะ เริ่มจากแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง Max Steel Flight Suit นะ ก็มาในถุงแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ นะ แล้วก็มี ใบคำแนะนำเขานะ Every Happy Meal has MaxPlay Power Unlock the fun in MaxPlay see back for detail นะครับ ก็คือให้ไปโหลดแอป MaxPlay มาแล้วก็สแกนของเล่นเพื่อไปปลดล็อกเกมล็อกเกมเท่านั้นเอง สองพันสิบสี่ McDonald's นะครับ แล้วก็มีเป็น ใบคำแนะนำการเล่นมาด้วยนะครับ แบบที่หนึ่ง Flight Suit Max Max Steel Flight Suit เป็นชุดบินนั่นเอง นะครับ ใครที่เคยดูการ์ตูนคงรู้จักดีนะฮะ ก็โด่งดังพอสมควร นะครับ Max Steel Flight Suit ก็จะมีปีกมาให้ประกอบง่ายๆนะครับ ปีกใสนะ ดูแล้วนึกถึง Wingman นะ ถ้าเกิดใครรู้จัก นะครับ รู้จัก Wingman ไหม โอเค นะครับ ปีกใส ชอบตรงใสนะ ไอ้ Happy Meal ชุดเนี้ย มีชิ้นส่วนใสแล้วก็ จุดขยับเขามีแค่แขนเนี่ย นะครับ แขนขึ้นลงได้ หมุนได้นะครับ ก็มีปุ่มกดตรงนี้นะฮะ อืม ปีกมันจะขึ้น ดูจะช้ากดลงคุณ นะครับ บินหน้า โอเค ต่อไปแบบที่สองนะฮะ คือ Steel ใส่มาถุงแบบนี้ Steel เป็นหุ่นยนต์คู่หูเขานะ เป็นเอเลี่ยน ที่ให้พลังกับ Max Steel นะครับ เรื่องราวไม่พูดละเดี๋ยวยาว ที่สองก็มีไปคำแนะนำแอป แล้วก็วิธีการเล่นก็คือ กดปุ่ม เดี๋ยวดูตัวกันก่อน ตาใสด้วยนะ วัสดุใส เพ้นสีฟ้าสวยเลย แล้วก็ตรงมือนี่ก็ หรือมือหรือเรียกมือหรือเปล่าไม่รู้ ใสนะฮะ ก็กดเข้า กดเข้างี้ตาจะปิดไปเลยนะฮะ ดู ปิดนะ แล้วก็พอกดตรงนี้ นะครับ ตาก็จะเปิดออกมา ครับลองดูด้านล่าง ตาปิดพอกดปุ๊บอืมเปิด สวยเลยละออกแบบนะหุ่นยนต์อ่า แบบที่สอง Steel ต่อไปแบบที่สามคือ แปด แบบที่สามคือ My Dread นะครับเป็นผู้ร้าย My Dread นี่ใบคำแนะนำเขาก็ กดปุ่มด้านหลังมือก็จะเคลื่อนไหวได้ นะฮะ My Dread ตัวเขาจะเป็นพลาสติกสีแดงใสสีแดงนะ สวยเลยก็ทาเพ้นสีดำ ปุ่มกดนี่มองทำแบบทำมาดีมากไม่ได้เป็นปุ่มเป็นแบบ นะฮะ แขนก็เคลื่อนไหวได้นะ ไปละ โอเคแบบที่สามนะครับ My Dress ต่อไปแบบที่สี่นะครับเป็น Turbofly Cycle นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ นะ ให้คำแนะนำเขา นะครับ ล้อใสสีฟ้านะครับ ทำมาดีเลยล่ะ แล้วก็มันจะมีตรงส่วนนี้เป็นสตีล ใสนะเป็นตัวยิงนั่นเองก็ใส่เข้าไป นะครับ กด ก็จะเลื่อนไปได้นะครับกดแรงก็ไปไกล นะประมาณนี้นะครับ ต่อไปแบบที่ห้า นะครับ Maxwell McGrath นะฮะ แบบที่ห้าเป็น Maxwell McGrath นี่ หน้าคนก็โอเคพอได้ จุดขยับเขามีแค่หัวนะ ไปหมุนมาแล้วก็ ตรงแขนนี่มันเป็น ชิ้นส่วนใสนะก็ ประมาณเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาต่อยทำท่าต่อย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 นะ เนี่ยเงี้ย แค่นี้ครับจุดขยับ เป็นเวอร์ชั่นถอดหน้ากาก จริงเขาชุดเดียวกันเนี่ยแหละเราใส่หน้ากากเป็นแบบนี้ Maxwell Mega ต่อไปแบบที่หกนะครับ Turbo Racer Turbo Racer ตัวนี้ อะไรครับ เป็นรถ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะแต่ยังไม่ได้แปะ ก็เอาไว้แต่งตรงหน้ารถเนี่ยครับเพิ่มความสวยงาม นะ ก็จะมี จริงมันก็เล่นได้แล้วแหละ มีสตีลมาอีกตัวหนึ่งเป็นแบบตัวปล่อยนะฮะ โอ้ยหมดเลย <laughs> นะครับใส่ง่ายๆใส่เข้าไป นะรถ แรงจังโอเค สปริงแรงมากอะ ต่อไปแบบที่หก เจ็ดแล้วเด็ก แบบที่เจ็ดเป็นตัวร้ายนะครับ Air Elementer ถุงใหญ่มากตัวใหญ่ นะครับเป็นนี่ใบคำแนะนำครับ ตัวนี้สวยมากเลย Air Elementer นี่คือเอเลี่ยนที่มันเป็น คล้ายๆกับอากาศเป็นพายุในตัวนี้พายุ Elementer มีสี่แบบ นะครับแต่มีมาแบบนี้แม็กไม่มีตัวชุดนี้นะเป็น Air Elementer นะครับลองไปหาการ์ตูนดูครับ ก็ตัวใสสวยเลย นะก็มี จุดขยับนะครับ นี่แขนมือที่หมุนได้แล้วก็ มือขวาก็ขยับได้ มันจะเป็นเทคกลไกมันจะเป็น punching action ก็คือ อย่างเงี้ย นะครับเอาไปต่อสู้กัน ตัวมันจะเล็กไปหน่อยนะในในในการ์ตูนมันจะตัวใหญ่กว่านี้เยอะตัวสักประมาณนี้เลย ไม่โดน ประมาณนี้แหละ ต่อไปแบบสุดท้ายนะครับ แบบที่แปดคือ จัมเจ็ตนะเป็นเครื่องบิน เครื่องบินนี้นะครับ ไปกันไปแล้ว <coughs> Max Spray ก็เป็นยิงจรวดได้นะครับ นะจำเจ็ดสวยเลยอะลำเนี้ย นะก็ นะครับ มีจรวด missile ใสมาให้ นะ เดี๋ยวยิงเจ้าตัวนี้ดีกว่า Air Elementer นะครับมีปุ่มกดตรงนี้นะฮะ โอ้ตัวหนักไม่ล้มด้วย ใส่อย่างนี้นะครับปึ๊บเข้าไปยิง ไม่ล้มเว้ย นะครับวิ่งชนเลย ชุด Happy Meal Max Steel นะครับ สองพันสิบสี่
อ่ะขวดมันมา
นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ